วันเสาร์สบายๆแบบนี้มาพบกับโจโจ้เบนซ์ NK จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 20 แล้วนะครับท่านผู้ชมมีรถเข้ามาถึง 14 คันเลยทีเดียว เผลอแป๊บเดียวเนี่ย 20 สัปดาห์นะครับไลฟ์อัปเดตรถเข้าใหม่มากว่า 300 คันแล้วนะครับท่านผู้ชม ถ้าวันนี้ยังไม่ทราบว่าจะไปไหน มาที่โชว์รูมเบนซ์ NK ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่ search คำว่าเบนซ์ NK เข้าไปที่ Google Map ก็จะมีแผนที่แนะนำมาที่เบนซ์ NK หรือขึ้นทางด่วนมาจากจตุจักรนะครับเพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้นก็ถึงโชว์รูมเบนซ์ NK เลยและแน่นอนครับ 14 คันในวันนี้เริ่มที่คันแรกคันนี้เลยครับ รถยุโรปสายพันธุ์แท้สายพันธุ์อึดพร้อมลุยไปกับท่านผู้ชมทุกสถานะเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันแรกรุ่น Range Rover Autobiography ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง 3.6 TD V8 เป็นรถ SUV ในค่ายยุโรปอีกคันหนึ่งที่สวยงามที่เข้ามาจอดอยู่ที่ Benz NK นะครับ คันนี้มาพร้อมกับสีดำสุดเท่นะครับ เอกลักษณ์ชัดเจนของตัวรถตั้งแต่ด้านหน้า ด้านหลังด้านข้างเนี่ยออกแบบมาให้เป็นแบบ SUV ชัดเจน 100% นะครับ คันนี้เป็นตัวชุดแต่ง Autobiography ตัวท็อปสุดเลยทีเดียว และยังได้ล้อแม็ก Special Edition ขนาดถึง 20 นิ้วเลยทีเดียว คันนี้นะครับได้ชุดแต่งตัวท็อปสุดเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น part ด้านหน้านะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าด้านล่างเนี่ยนะครับจะมีไฟ daytime ต่างๆเนี่ยสวยงามชัดเจน กระจังหน้านะครับก็เป็นลายของ Range Rover และจะมีชื่อ Range Rover อยู่ที่ฝากระโปรงขอบด้านหน้าเลยทีเดียว ไฟก็สวยงามเช่นกันจะเป็นลักษณะทรงกลมสาดแสงไปที่ไหนเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าเป็นเอกลักษณ์ด้านข้างก็แต่งด้วย part ที่มีในส่วนของบันไดข้าง ตรงด้านท้าย diffuser นะครับก็มาพร้อมปลายท่อคู่ ภายในนะครับตกแต่งด้วยสี 2 โทนจะเป็นสีดำสลับกับสีเบจ ebony option จัดเต็มได้เครื่องเสียง Harman Kardon ในส่วนของโหมดการขับขี่ถือว่าครบครันเลยทีเดียว รถคันนี้เป็นรถปี 2010 วิ่งมาเพียงแค่ 49,000 กิโลเท่านั้น มือหนึ่งป้ายแดงนะครับท่านผู้ชมราคากว่า 11 ล้านเลยทีเดียว คันนี้เปิดเริ่มต้นคันแรกกับรถอัปเดตเข้าใหม่ประจำสัปดาห์เพียงแค่3,600,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ถ้า SUV คันแรกยังไม่จุใจนะครับ เดี๋ยวจัดให้อีกสักหนึ่งคัน แต่ใบ้ให้นิดนึงนะครับ ว่าคันนี้เป็น SUV ในตระกูลซุปเปอร์คาร์กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 2 Porsche หรือว่า Porsche นะครับท่านผู้ชมเป็นรุ่น Cayenne มาพร้อมกับสีดำสุดเท่ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำอย่างที่บอกคันนี้เป็น SUV ในตระกูลรถซุปเปอร์คาร์ระดับคลาสสิกเลยทีเดียว ได้ชุดแต่งออปชันเนี่ยถือว่าจัดเต็มชุดแต่งด้านหน้าก็ออกแบบมาได้สวยงามตามแบบฉบับของรถ Porsche เลยทีเดียว ได้ล้อแม็กมีสัญลักษณ์ Porsche และในส่วนของภายในนะครับตกแต่งสวยงามหรูหรากับรถปี 2010 แบบนี้นะครับและในส่วนของการขับขี่นะครับช่วงล่างก็สามารถปรับโหมดโช้คได้ถึง 3 โหมดทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นโหมด Comfort โหมด Normal หรือว่าเป็นโหมดสปอร์ตครบครัน รถคันนี้เป็นรถปี 2010 ฟังราคาดีๆ กับรถ Porsche คันนี้นะครับท่านผู้ชมเพียงแค่ 1,990,000 บาทเท่านั้นครับ มีรถ SUV นะครับ Land Rover แล้วนะครับ มีรถ SUV Supercar อย่าง Porsche แล้วนะครับ และแน่นอนที่ขาดไปไม่ได้ต้อง Mercedes-Benz อีกสักหนึ่งคัน กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 3 Mercedes-Benz GLE 500e Plug-in Hybrid AMG คันนี้มาพร้อมกับสีขาว Polar White นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ ได้ตัวท็อปชุดแต่งออปชั่นถือว่าจัดเต็มเลยทีเดียว มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 3,000 ซีซี V6 333 แรงม้า มีมอเตอร์ไฟฟ้าเพิ่มเติม และสามารถวิ่งด้วยระบบไฟฟ้าหรือว่าตัว Plug-in Hybrid ความเร็วสูงสุดสูงถึง 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันแม้แต่หยดเดียวเลยนะครับ ชุดแต่งสวยงามหรูหราไม่ว่าจะเป็น Body Part AMG ด้านหน้าด้านหลังด้านข้าง ล้อแม็ก AMG ขนาดถึง 20 นิ้วเลยทีเดียว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package ช่วงล่าง Air Suspension พร้อมโหมดการขับขี่แบบครบครันเลยทีเดียว รถคันนี้เป็นรถปี 2016 วิ่งมาเพียงแค่ 45,000 กิโลเท่านั้นราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่2,700,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ คราวนี้ถัดลงมาจาก SUV รุ่นบิ๊กรุ่นใหญ่กันบ้างมาที่รุ่น Mid Size ในตระกูล SUV กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 4 Mercedes-Benz GLC 250D AMG มาพร้อมกับสีเทาสุดเท่ Selenite Grey ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำแน่นอนครับสีเทาแบบนี้เราจะไม่เห็นบ่อยนะครับ เห็นอยู่บนท้องถนนเนี่ยโดดเด่นมาก ๆ เลยและได้ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันล้อแม็ก AMG ขนาด 20 นิ้วด้วยหลังคาแก้ว ระบบ Keyless Go Package ถือว่าครบได้เครื่องยนต์ดีเซล 2,200 ซีซี 204 แรงม้า ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC Full Time ถือว่าสุดยอดมาก ๆ ภายในตกแต่งสวยงาม ได้ชุดแต่งต่างๆ หน้าจอโหมดการขับขี่ครบครันเลยทีเดียว รถคันนี้เป็นรถปี 2015 วิ่งมาเพียงแค่ 43,000 กิโลเท่านั้น กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่2,300,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ขยับจากตัว SUV ขนาด Mid Size มาดูตัวเริ่มต้นในตระกูล SUV Compact Car กันบ้างกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ Mercedes-Benz GLA 200 Urban มาพร้อมกับสีดำ Cosmo Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสี Silver และนี่คือรถ Mercedes-Benz ที่ราคาถูกที่สุดในสัปดาห์นี้เลยนะครับ เพียงแค่ 1 ล้านต้นๆ เท่านั้น เห็นตัวเล็กแบบนี้นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1,600 ซีซีกับ 156 แรงม้า นอกจากนี้นะครับ ด้านหน้ายังเพิ่มกระจังหน้าแบบ diamond grille สวยงามหรูหรา ไฟหน้าล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว ลาย double spoke ด้านหลังก็สวยงาม ภายในไม่ว่าจะเป็นที่นั่งผู้ขับขี่ด้านหน้าหรือว่าผู้โดยสารด้านหลังสวยงามครบครันเลยทีเดียว รถคันนี้เป็นรถปี 2014 วิ่งมาเพียงแค่ 52,000 กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษนะครับที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่1,200,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ขยับเพิ่มเติมงบขึ้นมาอีกนิดหน่อย แต่ว่าได้ตัว top option ชุดแต่งจัดเต็มเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 6 Mercedes-Benz GLA 250 AMG มาพร้อมกับสีขาว ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำอย่างที่บอกครับ คันนี้มาด้วยรุ่นตัวท็อป AMG Body Part รอบคันเลยทีเดียวล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้ว และแน่นอนครับตัวท็อปแบบนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซี 211 แรงม้าได้หลังคาแก้วฝาท้ายไฟฟ้า ภายในตกแต่งสวยงามหรูหราเบาะตรงกลางเนี่ยจะเป็น Alcantara ขอบด้านข้างจะเป็นหนังสีดำเดินด้ายแดงด้วย เครื่องก็แรงนะครับ ชุดแต่งก็จัดเต็มเลยทีเดียว รถคันนี้เป็นรถปี 2015 นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 51,000 กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษสำหรับลูกค้า BENZ NK เท่านั้นนะครับ เพียงแค่1,500,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ สัปดาห์นี้มีเข้ามาเพียงแค่ 1 คันเท่านั้นกับรถในตระกูลซีดานคูเป้กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 7 Mercedes-Benz CLA 250 AMG Facelift มาพร้อมกับสีดำ Cosmo Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ คันนี้เป็นตัว top option ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคัน ล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof คันนี้นะครับได้ตัว Keyless Go Package และยังได้ออปชั่นสอดเท้าฝาท้ายเปิดอัตโนมัติภายในตกแต่งสวยงามหรูหราด้วยเบาะหนังผสมกับ Alcantara มี Apple CarPlay ไฟ Ambient Light นะครับ Brake Assist ถือว่าครบมาก ๆ รถคันนี้เป็นรถปี 2017 มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz วิ่งมาเนี่ยน้อยมาก ๆ นะครับ เพียงแค่ 19,000 กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่1,800,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ เน้นประหยัดพลังงานอีกสักหนึ่งคันนะครับ ได้บอดี้ W213 บอดี้ E-Class ล่าสุดณตอนนี้เลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 8 Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid ตัวท็อป AMG มาพร้อมกับสีเทา Selenite Grey ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ ตัวท็อปแบบนี้แน่นอนครับ ได้ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคัน ได้ไฟหน้าแบบ multi-beam ชุดแต่งถือว่าครบสวยงามหรูหราในตระกูล E-Class เลยทีเดียว ได้ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้า และที่สำคัญภายในตกแต่งด้วยหน้าจอรูปแบบใหม่แบบ Wide Screen Cockpit ขนาด 12.3 นิ้ว เป็นหน้าจอ command ออนไลน์ พวงมาลัย multifunction พร้อมระบบช่วยจอดอัตโนมัติช่วงล่าง Air Suspension ที่สำคัญมาพร้อมกับระบบ Plug-in Hybrid ประหยัดพลังงานพร้อมรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2018 วิ่งมาเพียงแค่ 49,000 กิโลเท่านั้น มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี 2021 ราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่2,500,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ถ้าสีเทายังไม่ถูกใจนะครับ จัดสีโทนสว่างให้อีกสักหนึ่งคันเป็นสีขาวนวลๆเลยครับท่านผู้ชม กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 9 Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid ได้รุ่นท็อป AMG เช่นกันนะครับ คันนี้มาพร้อมกับสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล สังเกตเห็นได้ว่ารถรุ่นนี้หาได้ยากเช่นกัน ได้ตัวท็อปออปชั่นชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วออปชั่นเหมือนคันที่แล้วเลย ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้า ให้มอเตอร์ไฟฟ้ามาอีก 88 แรงม้า อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 30-34 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ประหยัดพลังงานสูงสุดอีกรุ่นหนึ่งของ E-Class ชุดแต่งภายในนะครับ สวยงามหรูหรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอพวงมาลัยคอนโซลโหมดการใช้งานเนี่ยก็ถือว่าครบครันเลยทีเดียว และรถคันนี้เป็นรถปี 2017 วิ่งมาน้อยมากๆ เพียงแค่ 25,000 กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่2,500,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ และรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 10 ขอเสิร์ฟรถสปอร์ต roadster ในฝันของท่านผู้ชมหลาย ๆ คนกับ Mercedes-Benz SLK 200 AMG คันนี้มาพร้อมกับสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ เดินด้ายแดง belt แดง เปิดประทุนออกมาเนี่ย เห็นท่านผู้ชมนั่งอยู่ด้านในหล่อเท่กันทุกคนเลยทีเดียว และคันนี้มาพร้อมชุดแต่ง body part AMG รอบคันล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้ว ในส่วนของตัวหลังคาเป็นหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ภายในออปชั่นครบครันเลยทีเดียวเหมาะกับตัวรถที่เป็นสปอร์ต roadster ของ Mercedes-Benz อันดับหนึ่งเลยครับท่านผู้ชม รถคันนี้เป็นรถปี 2014 วิ่งมาเพียงแค่ 47,000 กิโลเท่านั้นกับรถปี 2014 หาได้ยากมาก ๆ ในตลาดตอนนี้ ราคาสุดพิเศษนะครับ เพียงแค่1,800,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ จากสปอร์ต roadster สีขาวใส คันนี้ปรับเปลี่ยนอารมณ์มาเป็นสีดำดุเท่กันบ้างนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 11 Mercedes-Benz SLK 200 AMG มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Flamingo Red สวยงามมาก ๆ ครับท่านผู้ชม ออปชันเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวท็อปอีกเช่นกัน ได้ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคัน ล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้วคันนี้มีหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ภายในตกแต่งสวยงามหรูหรา มีไฟ Ambient Light และมีออปชันที่ SLK เข้ามา 20 คันนะครับ จะมีออปชันแบบนี้สัก 1 คันก็คือตัว Magic Sky นั่นเอง สามารถปรับตัวหลังคาให้สีเข้มป้องกันแสงแดด ท่านผู้ชมขับรถได้สบาย ๆ เลยนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2014 นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 51,000 กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่1,800,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ มากันที่รถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 12 Mercedes-Benz SLK 200 AMG มาพร้อมกับสีบลอนด์เงิน Iridium Silver ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Flamingo Red คันนี้ได้ชุดแต่งตัวท็อป Body Part AMG ล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้ว แต่ว่าภายในได้ออปชั่นเสริมเพิ่มเติมมาหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับโช้คแบบสปอร์ต เบาะนั่ง Heating Seat ได้เครื่องเสียง Harman Kardon ที่สำคัญนะครับ ยังได้หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof แน่นอนครับ SLK ทั้ง 3 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1,800 ซีซีกับ 184 แรงม้า เล็กเร็วแรง รถคันนี้เป็นรถปี 2011 ราคาเนี่ยถือว่าโดนใจมาก ๆ เพียงแค่1ล้าน6แสนกับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ยังอยู่ในโหมดรถสปอร์ต แต่ว่าคันนี้เป็น 2 ประตู 4 ที่นั่ง C-Class W205 กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ คันที่ 13 Mercedes-Benz C250 Coupe AMG คันนี้มาพร้อมกับสีขาว ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าสเปคแบบนี้จะจอดอยู่ที่ Benz NK ไม่นาน และภายนอกนะครับ ตกแต่งสวยงามหรูหรากับชุดแต่ง Body Part AMG รอบคัน ไฟหน้า Intelligent Light System กระจังหน้าเป็นตัว Diamond Grille ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ฝาท้ายไฟฟ้าระบบ Keyless Go Package มี Hand Free Access ท่านผู้ชมกำลังตามหาอยู่ต้องรีบเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นตัว 9 สปีด และด้วยมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซี 211 แรงม้า ได้เครื่องเสียง Burmester Heads Up Display คอนโซลตรงกลางนะครับ เป็นคาร์บอน Kevlar รถคันนี้นะครับ เป็นรถปี 2018 มีwarranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี 2021 วิ่งมาเนี่ยน้อยมาก ๆ เพียงแค่ 12,000 กิโลเท่านั้นราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่2ล้าน6แสนกับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ และเดินทางมาถึงคันสุดท้ายกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ ถือว่าเป็นรุ่นที่ปิดฉากอย่างเร้าใจสำหรับสัปดาห์นี้เลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ คันที่ 14 Mercedes-Benz E 200 Coupe AMG มาพร้อมกับสีขาวภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง เห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ไม่เห็นบ่อยที่ Benz NK แน่นอนนะครับ ได้ตัวท็อป AMG ชุดแต่ง body part รอบคันไฟหน้าระบบ Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้ว มีหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof มีออปชั่นม่านหลังไฟฟ้าได้ตัว Heating Seat เบาะเมม ปรับไฟฟ้านะครับ ถือว่าครบมาก ๆ รถคันนี้เป็นรถปี 2012 วิ่งมาเพียงแค่ 69,000 กิโลเท่านั้น ราคาฟังดี ๆ นะครับ ท่านผู้ชมเพียงแค่1ล้าน2แสนกับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม 14 คันในวันนี้ดูรวมๆแล้วเนี่ยถือว่ามีเสน่ห์ทุกคันเลยทีเดียวนะครับ และ 14 คันนี้นะครับรอท่านผู้ชมเป็นเจ้าของอยู่นะครับ มีทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ SUV Sport Roadster ตัว 4 ประตูตัวคูเป้ถือว่าครบเลยทีเดียว อย่าปล่อยให้รถของท่านต้องลอยนวลนะครับ ถ้า 14 คันนี้ยังไม่จุใจนะครับ ท่านผู้ชมกำลังตามหารถรุ่นไหนอยู่พิมพ์ชื่อรุ่นไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ เดี๋ยว Benz NK จะจัดให้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook Benz NK นะครับ หรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ www.benznk.com มีรถ Mercedes-Benz ให้เลือกมากกว่า 200 คันเลยทีเดียว หรือติดต่อเข้ามาที่ Benz NK ง่ายๆ เพียงแค่สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ EP ที่ 20 มีทั้งหมด 14 คัน เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้าจะมีรถรุ่นไหนและกี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ